สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ หรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ช่องนี้นะคะจะใช้การทำนายดวงนะคะ โดยการใช้หลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้ว่าเราลัคนาอะไรสามารถไปเช็คได้ในลิงก์นะคะ ใต้ description นะคะ ที่ใส่ไว้ให้แล้วนะนะคะเพื่ออรรถรสในการชมนะคะ และความแม่นยำมากขึ้นนะคะ โอเค ชาวราศีพฤษภคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ นี่จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคุณนะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ สำหรับราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะเขาจะดาวประจำตัวของเราจะเข้าไปกุมกับดาวพลูโตในราศีมังกรนะ ซึ่งเป็นเดือนที่เก้าของคุณนะคะ ดังนั้นช่วงจังหวะตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมมาเนี่ยนะคะ เป็นจังหวะที่คุณจะสามารถเข้าใจในสิ่งที่คุณสนใจหรือศึกษามาได้ก่อนหน้านี้ ใครที่ศึกษาหรือสนใจหรืออยากจะรู้หรืออยากจะศึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะนะคะ ตั้งแต่สิ้นเดือนมกราคมเป็นต้นไปคุณสามารถทำได้และคุณจะเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งด้วยนะคะ และหลายๆคนอาจจะได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหรือเรื่องของ spiritual ด้วยนะนะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมาเป็นต้นไปนะคะ หลังจากวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ ดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ส่งผลให้ในจังหวะนี้นะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ จะค่อนข้างโฟกัสกับงานค่อนข้างมากนะคะ และจะเป็นช่วงที่งานค่อนข้างยุ่งและวุ่นวายมากนะนะคะ จะมีงานเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องจัดการเยอะเลยนะคะ แต่จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะไม่สามารถจัดการหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันได้นะ คือจะไม่สามารถ multitasking ได้นะคะ คืองานที่เข้ามาเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่เข้ามา ทำให้เราจะต้องค่อยๆจัดการงานไปทีละอย่างนะคะนะคะทำให้เราไม่สามารถทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันได้นะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความล่าช้าในงานขึ้นในเดือนนี้นะคะอืมรวมไปถึงหลายๆคนเนี่ยอาจมีโอกาสด้วยที่จะได้ไปอบรมหรือเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนะ เพื่อที่จะมาพัฒนาในงานหรือรู้มากขึ้นเพื่อที่ที่จะมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และในเดือนนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเดือนที่เราเนี่ย อาจจะต้อง sacrifice ค่อนข้างเยอะให้กับงานนะคะ เราอาจจะรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าไม่ค่อยมีคนเห็นแบบนี้นะนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ในเดือนนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยนะ ด้วยความที่เราอาจจะ sacrifice หรือว่าเสียสละหรือพยายามทุ่มเทในเรื่องของงานหน่อย แต่ว่าเหมือนไม่มีคนเห็นนะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกน้อยๆหรือน้อยใจได้นะคะ ในเดือนนี้ นะคะ และตั้งแต่ช่วง สามสิบ มกราคมนะคะ ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์เนี่ย ดาวพุธจะเดินถอยหลังอยู่ในราศีกุมนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะส่งผลให้หลายๆคนนะมีโอกาสนะคะ ที่จะได้นำไอเดียเก่าๆหรืองานเก่าๆขึ้นมาปัดฝุ่นทำใหม่ได้นะคะ หรือมีโอกาสจากงานเก่าๆกลับเข้ามาแบบไม่คาดคิดนะ หรือมีคนนำโอกาสในงานเก่าหรือมีเพื่อนเก่ากลับเข้ามาเป็นคนที่เราแบบเหนือความคาดหมายของเราเราไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาแบบปุบปับเลยนะคะ เป็นไปได้นะคะ รวมไปถึงอาจจะมีเพื่อนนะคะ หรือคนร่วมงานเก่าๆนี่แหละอย่างที่บอกไปนะคะ เขาได้ติดต่อกลับมาหรือเรามีโอกาสได้ไปเจอเขาโดยบังเอิญแบบนี้น่ะนะคะอืม แล้วก็เป็นช่วงที่ดีด้วยนะคะถ้าใครอยากกลับไปคิดหรือวางแผนในเรื่องของงานใหม่ นะแต่ว่าช่วงจังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่จะเซ็นสัญญาทำการค้าหรือว่าเปิดตัวกิจการเปิดตัวสินค้านะคะเพราะมันเป็นช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังเนาะเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะมีเรื่องผิดพลาดอยู่นะคะดังนั้นรอให้ดาวพุธเดินหน้าหลังจากยี่สิบกุมภาพันธ์ไปก่อนนะคะสำหรับคนที่อยากจะเซ็นสัญญางานอะไรเงี้ยเปิดกิจการหรือว่าเปิดตัวสินค้านะคะ โอเค ต่อมานะคะดาวยูเรนัสเนี่ยยังคงสถิตอยู่ในราศีเอ่อราศีกุมนะคะเอ้ยอ๋อยังคงสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะขอโทษนะคะยังคงสถิตอยู่ในราศีเรานี่แหละนะคะราศีพฤษภนะ อืม แล้วส่งผลให้ช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเมื่อดาวเมื่อดาวยูเรนัสเข้ามาสถิตอยู่เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะเกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะตั้งแต่ช่วงปีสองพันสิบเก้ามาแล้วล่ะแล้วก็เดือนนี้ด้วยนะคะเพราะเขาเดินหน้าแล้วนะหลายๆคนอาจจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแบบกระทันหันนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม หรือมีความวุ่นวายสับสนในชีวิตนะคะ โดยแม่หมอว่าน่าจะเป็นหนักๆคือเรื่องของงานนะคะเพราะดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับงานของเราเลยโดยตรงนะดังนั้นหลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงงานกระทันหันเปลี่ยนแปลงรูปแบบงานกระทันหันเปลี่ยนแปลงสังคมในงานกระทันหันนะคะหรือเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเข้ามาในเรื่องของงานเป็นแบบเหนือความคาดหมายหรือเป็นแบบที่เราอ่ะไม่ได้วางแผนหรือตั้งใจไว้แบบนี้นะคะนะคะอ่าแล้วด้วยความที่ราศีพฤษภเนี่ยเป็น fixed sign นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ่า ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะค่อนข้างแบบยึดติดแล้วแบบ อะไรเป็นแบบไหนต้องเป็นแบบนั้นดังนั้นดาวยูเรนัสเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เรารู้สึก ถึงความเครียดอะค่ะเหมือนแบบอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจเราเพราะเราเป็นคนที่ค่อนข้าง strict น่ะทุกอย่างเป็นแบบไหนต้องเป็นแบบนั้นแล้วเราเป็นราศีที่เป็นราศีหนึ่งในสิบสองราศีเลยที่ไม่ชอบปรับตัวแล้วก็ไม่ชอบความเปลี่ยนแปลงไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงมากดังนั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดมากหน่อยนะคะที่ดาวยูเรนัสเข้ามากุมเราแบบนี้นะคะแต่ดาวยูเรนัสเนี่ยเขาเข้าเขาจะเข้ามาบังคับให้เราเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในระหว่างที่เขาอยู่เนี่ยนะคะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นเอ่อ long term transit อะค่ะมันเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า อ่ามันมันเป็นดาวที่มาอยู่ในราศีเราในระยะยาวคือยูเรนัสเนี่ยเวลาอยู่เขาอยู่ไปแปดปีนะคะประมาณนั้นนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลาที่ยูเรนัสเข้ามาเนี่ยนะคะจักรวาลกำลังจะสอนชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะและชาวราศี fixed sign ทุกคนเนี่ยนะคะว่า เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเราต้องรู้จักปรับตัวเราต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงนะคะนะคะอะไรที่ปล่อยได้บ้างเราก็ปล่อยนะคะอะไรที่มันยึดติดมากเกินไปอะไรเงี้ยมันก็สร้างความเครียดให้กับเราดังนั้นถ้าเกิดเราพยายามจะต่อต้านพลังงานของดาวยูเรนัสเนี่ยนะคะมันยิ่งจะทำให้เราอะเครียดมากและสถานการณ์จะกดดันมากดังนั้นเนี่ยจังหวะเวลานี้จักรวาลเขาจะกำลังจะบอกให้ชาวพฤษภเนี่ยพยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็ปล่อยอะไรที่ปล่อยได้ก็ปล่อยไปบ้างนะคะไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปเอาทุกอย่างมาไว้อะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรจีรังอยู่แล้วแบบนี้ค่ะนะคะเอาล่ะนะคะแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยคนที่จะโดนนะคะคนที่จะโดนเลยสำหรับพลังงานของดาวยูเรนัสนะคะก็จะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาราศีพฤษภที่ศูนย์ถึงสิบเจ็ดองศานะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ นะคะหรือถ้าเป็นวันเกิดเนี่ยศูนย์ถึงสิบเจ็ดองศาก็คือวันที่ยี่สิบสองเมษายนถึงสิบพฤษภาคมนะคะ โอเค ต่อมานะคะดาวเสาร์นะคะทำมุมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภนะช่วงจังหวะเวลานี้นะคะดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในเรือนในเรือนการงานของเราด้วยนะคะและทำมุมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะในเดือนนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีองศาที่ศูนย์ถึงสิบห้าองศา นะคะหรือถ้าเป็นราศีเกิดศูนย์ถึงสิบห้าองศาคือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสองเมษายนถึงเจ็ดพฤษภาคมนะคะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานเข้ามาได้ในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะในองศาดังกล่าวงานช่วงนี้มีโอกาสที่จะล่าช้านะนะคะหรือมีเกณฑ์ที่สถานการณ์ภายนอกจะมีสถานการณ์ภายนอกเข้ามากดดันหรือทำให้เราเกิดเกิด limit นะในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมนั่นแหละอย่างที่บอกว่าในจังหวะเดือนนี้นะคะในงานเราอาจจะอยากทำงานหลายๆอย่างหรืออยากจะแก้ปัญหาในงานหรืออยากจะจัดงานจัดการในงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันแต่เราไม่สามารถทำได้แบบนี้นะนะคะในจังหวะเวลานี้อาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะหรือหลายๆคนเดือนนี้นะคะอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงงานนะคะอาจจะได้ออกจากงานหรือเปลี่ยนงานในเดือนนี้ด้วยนะสำหรับคนที่มีองศาตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้าองศานะคะ โอเคแล้วก็พอดาวเสาร์นะคะเข้ามาอยู่ในเดือนนี้เนี่ยเขาก็ทำมุมเล็งถึงเรือนบ้านเราด้วยนะ ดังนั้นต้องบอกว่า จังหวะเวลานี้นะคะเดือนนี้นะแล้วก็หลังจากนี้ไปอีกสามปีนะคะดาวเสาร์เขาจะอยู่ไปเกือบสามปีนะคะเราจะต้องระวังปัญหาในเรื่องของบ้านและครอบครัวด้วยนะคะในเดือนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะโดนเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะ มีทั้งเรื่องงานแล้วก็ในเรื่องของบ้านเข้ามานะคะหรือมีปัญหาในเรื่องของบ้านเข้ามาเอฟเฟกในเรื่อง ในในชีวิตตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะหลายๆคนอาจจะมีแบบนั้นทั้งเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของที่อยู่อาศัย แบบนี้นะคะระวังให้ดีนะในช่วงจังหวะเดือนนี้นะคะแล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ดาวการเงินนะคะในเรื่องการเงินนะดาวการเงินจะถอยหลังในราศีกุมนะคะส่งผลให้เราเนี่ยมีข่าวดีในเรื่องของเงินละนะคะแล้วดาวการเงินเนี่ยเขาก็จะเข้าไปกุมกับดาวพฤหัสด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยน่าจะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนมีข่าวดีในเรื่องของเงินแน่นอนนะคะหรือมีโอกาสได้เงินเก่าๆกลับมาเงินที่เราเหมือนเคยจะได้แล้วยังไม่ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะกลับมาอีกนะคะหรือช่วงจังหวะเวลานี้มันเป็นเงินที่เราไม่คาดคิดว่าเราจะได้อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเงินที่เหมือน เอ่อเราเคยอาจอยากจะได้ละแล้วมันก็หายผ่านไปจนเรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีคนแบบ เคยบอกว่าจะเอาเงินมาคืนเราอะไรเงี้ยแล้วยังไม่คืนอะไรเงี้ยจังหวะเวลาเวลานี้เนี่ยที่ช่วงดาวการการเงินเดินถอยหลังเดินถอยหลังในราศีกุมเนี่ยอาจจะปุบปับไม่คาดคิดนะเขาก็เอาเงินมาให้หรือปุบปับไม่คาดคิดเงินเก่าๆที่เรารู้สึกว่าเออเราคงไม่ได้แล้วมันก็กลับเข้ามาอีกแบบนี้นะคะมีโอกาสนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะหากใครต้องการจะวางแผนทางการเงินใหม่นะคุณสามารถทำได้เลยเป็นจังหวะที่ดีนะคะแล้วในเดือนนี้เนี่ยดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะก็จะเข้ามากลุ่มกับดาวพฤหัสด้วยนะก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันละนะคะโดยเฉพาะพวกเงินก้อนนะคะ เงินมรดกเงินตกเบิกนะคะหลายๆคนมีโอกาสได้หรือมีโอกาสได้เข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้นะคะอืมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าดาวเสาร์เข้ามาทำมุมถึงเรือนครอบครัวใช่ไหมหลายๆคนนะคะแล้วดาวแล้วดาวการเงินก็เข้าไปกุมกับดาวพฤหัสอีกดังนั้นเนี่ยนะคะแล้วดาวพฤหัสเป็นดาวเรือนที่แปดนะคะดังนั้นมีโอกาสสูงมากนะคะที่หลายๆคนอาจจะต้องได้เข้าไปยุ่งกับเงินมรดกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม มีโอกาสที่จะได้ช่วงนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะนะคะต่อไปความรักในเดือนนี้นะคะดาวความรักนะคะจะทำมุมถึงดาวพฤหัสเนี่ยส่งผลให้ช่วงเดือนนี้นะคะเราอาจจะค่อนข้างแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างมากนะออกแนวที่จะเป็นช่วงที่อาจจะโอเวอร์ด้วยนะคะในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนมีคู่นะอาจจะแสดงออกมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากอาจจะแสดงออกนะว่าฉันต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงจังหวะเวลานี้นะแล้วก็รวมไปถึงชาวลัคนาราศีพฤษภในองศาที่ศูนย์ถึงสิบเจ็ดองศาในเดือนนี้ต้องระวังปัญหาจุกจิกขึ้นลงในความสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วคนที่โดนดาวเสาร์เข้ามา square นะคะในเดือนนี้มีโอกาสนะคะถ้าคุณมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้คุณมีโอกาสถึงขั้นเลิกลานะคะในในเดือนนี้นะคะระวังด้วยนะคะส่วนคนโสดในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะเพราะว่าเราค่อนข้างจะมีเสน่ห์แหละนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าดาวประจำตัวเรากำลังจะเข้าไปกุมกับดาวพลูโตนะคะดังนั้นน่าจะมีคนเข้ามาละนะคะแน่นอนเลยนะคะเอาล่ะนะคะในเดือนนี้นะคะจะมี full อุ้ยจะมี new moon ในราศีกุมซึ่งเป็นราศีของคุณเองนะคะในเดือนที่สิบนะ ซึ่งเป็น <laughs> ขอโทษนะคะซึ่งเป็นราศีการงานของคุณเองนะคะในเดือนที่สิบนี่แหละนะคะคือ ในเรื่องของ career life นะคะ public reputation นะคะดังนั้นเมื่อเมื่อมันเกิด new moon ตรงนี้เนี่ย new moon จริงๆมันเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อของการวางแผนของการเริ่มต้นใหม่อะนะคะอืมดังนั้นเนี่ยพอเขาไปเกิดที่ราศีกุมซึ่งเป็นเดือนที่สิบของเราเนี่ยนะคะแล้วเขาเข้าไปกุมกับดาวพุธด้วยนะคะเออ ดังนั้นเนี่ย ดาวศุกร์กับดาวเขาก็จะเข้าไปกุมกับดาวพุธดาวศุกร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะแล้วเขาก็ยังทำมุมถึงดาวอังคารด้วยดังนั้นจังหวะนี้คุณอาจจะมีโอกาสหลายๆคนนะราศีพฤษภอาจอยู่ดีๆจะมีโอกาสลุกขึ้นมาวางแผนใหม่ในเรื่องของการงานนะคะก็เป็นไปได้นะหรือว่าอยู่ดีๆก็มีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในงานใหม่ให้ขยับขยายมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสนะถ้าคุณแบบอยากจะวางแผนช่วงนี้นะคะหรืออยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นการวางแผนในงานเปลี่ยนการตลาดใหม่สำหรับคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำได้นะคะเอาล่ะนะคะต่อมาก็มีฟูลมูนนะคะในราศีกันด้วยนะคะเดือนนี้ส่งผลให้ช่วงจังหวะเวลานี้นะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภอ่ะอยากจะเอ่ออาจจะมีความต้องการอยากให้ทุกคนละเริ่มเห็นละสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้มีคนเห็นเราจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกแนวนั้นนะคะและเป็นช่วงที่เราอ่ะอาจจะได้รู้นะคะว่าจริงๆแล้วว่าเราชอบหรือว่าเราต้องการอะไรจริงๆกันแน่ในช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันดีกว่านะคะชาวราศีพฤษภค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดนี้ค่ะ เอาล่ะนี่เป็นหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะ เอาล่ะไพ่ตรงกลางคือ The Tower นะคะ แล้วก็ต่อด้วย สิบ ไม้เท้านะคะ อย่างที่บอกนะคะ คนที่มีองศาตั้งแต่ ศูนย์ถึง สิบห้า องศานะคะ ในเดือนนี้นะคะโดนดาวเสาร์นะคะเข้ามา square นะคะทำมุม เก้าสิบ องศาถึงนะคะ คนที่มีองศาที่ ศูนย์ถึง สิบห้า องศาก็คือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง เจ็ด พฤษภาคมนะคะ หรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภนี่แหละที่ ศูนย์ถึง สิบห้า องศาลองไปเช็คดูนะคะ ในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าพอดาวเสาร์เข้ามา square เนี่ยนะคะ หลายๆ คนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงาน อย่างที่บอกอยู่แล้วว่างานในเดือนนี้นะคะมันหนักอยู่แล้วนะคะ ทีนี้พอสองใบนี้ขึ้นมาหลายๆ คนอย่างที่บอกมีโอกาสที่จะได้ออกจากงานนะคะ หรือเปลี่ยนงานกระทันหันนะคะ เพราะยูเรนัสนะคะก็ยังคงกุมกับกับลัคนาเราอยู่นะคะ แล้วยูเรนัสก็เป็นเรือนงานด้วย แล้วเดือนนี้เนี่ยนะคะ เขาจะทำมุมถึงดาวเสาร์นะคะ เป๊ะๆเนี่ยนะคะคือวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่เสาร์กับยูเรนัสทำมุมถึงกันพอดีเนี่ยมันทำตามหลักของโหราศาสตร์มันเหมือนดาวมัน activate นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะคนที่มีองศาดังกล่าวอย่างที่บอกแล้วมีโอกาสจะมีปัญหาในงานกระทันหันเข้ามาแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวและไม่ได้วางแผนไว้นะคะ หรือนะคะหลายๆ คนมีโอกาสออกจากงานกระทันหันเลยแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อืมดังนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ มี สิบ ดาบ สิบ ไม้เท้าออกมานะคะ สิบ ดาบระวังด้วยนะคะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะ เพราะเสาร์มา square น่ะนะคะ ดังนั้นนะคะ หลายๆ คนถ้าคนที่ไม่ดูแลสุขภาพน่ะนะคะ หรือว่า แป๊บหนึ่งนะคะ ขอจัดไพ่แป๊บหนึ่ง ถ้าเหมือนมันเอียงๆป่ะ ไม่ได้นะ ไม่ได้เลยนะ นะคะ ไม่ได้เลยนะ โอเคนะคะ มาต่อกันมาโอเค อย่างที่บอกนะคะ มี สิบ ไม้เท้า สิบ สิบ ดาบออกมาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเสามา square เนี่ยเรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องระวังนะคะ ดังนั้นเนี่ยให้ระวังให้ดีนะคะ พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยเพราะว่าไพ่เดือนนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้าง energy ค่อนข้าง เห็นหน้าไพ่แล้วค่อนข้างเครียดอยู่นะนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะจะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เราอาจจะต้องอย่างที่บอกนะคะว่าดาวในเดือนที่ สิบสอง เข้าไปอยู่ในเดือนในเดือนที่ สิบเนี่ยนะคะดาวในเดือนที่ สิบสอง มันเป็นเดือนของการ sacrifice เป็นเดือนของการ escape อยู่แล้วนะคะเป็นเดือนของการเสียสละแล้วก็แบบเป็นเดือนของการหลีกหนีน่ะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกปีเออในเดือนนี้นะคะคุณอาจจะต้องเสียสละ sacrifice ตัวเองทำงานหนักมากๆในเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันแล้วไม่มีคนเห็นนะคะ นะคะไม่มีคนเห็นยังโดนตำหนิหรืองานไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไปอาจจะเป็นจังหวะที่อาจจะทำให้เรารู้สึกเครียดหรือว่าน้อยใจหรือนอยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของเรื่องราวของในเรื่องเหล่านั้น นะคะ ทีนี้นะคะอย่างที่บอกว่า ดาวเสาร์มา square เนี่ยนะคะหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสามดาบขึ้นมาแล้วก็หกไม้เท้าขึ้นมาเอ้ยหกดาบขึ้นมานะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักจริงๆน่าจะมีปัญหายิงยาวมาตั้งแต่ช่วงต้นปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือปลายปีที่แล้วอย่างเงี้ย แล้วเดือนนี้หลายๆคนยังคงประคับประคองความสัมพันธ์ไปอยู่นะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปได้ให้ความสัมพันธ์มันอยู่รอดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนมีคู่หลายๆคนนะคะหรือหลายๆคนก็ถึงขั้นเลิกมาแล้วนะคะตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วยังคงผิดหวังอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังคงพยายาม move on อยู่แบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่านะคะหลายๆคนดาวยูเรนัสนะคะยังเข้ามากลุ่มกับลัคนาอยู่ดังนั้นนะคะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะแบบกระทันหันอยู่ดีอาจจะมีข่าวข่าวเข้ามาว่าเออให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะแล้วก็เดือนนี้นะคะ ไพ่ Major Arcana ขึ้นมาถึงสี่ใบเลยนะคะดังนั้นค่อนข้างเป็นเดือนที่ค่อนข้างสำคัญมากกับเราอะนะนะคะในเดือนนี้แล้วไพ่ตรงกลางเป็น The Tower อีกมันคืออิทธิพลของดาวยูเรนัสเลยอะค่ะอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปไพ่ใบนี้แสดงออกถึงอะไรนะคะ The Tower เห็นไหมคะว่า มันมีฟ้าผ่าลงมาแล้วก็ตึกเนี่ยค่ะมันพังทลายลงมาไพ่ใบนี้เนี่ยมันสื่อถึงแบบที่แม่หมอพูดตั้งแต่ต้นคลิปในเรื่องของดวงดาวเลยคือนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยคือคนเนี่ยพยายามก่อ ก่อร่างสร้างตึกขึ้นไปนะคะไปทัดทานฟ้าเพราะไม่เชื่อว่าพระเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะแล้วสุดท้ายแล้วเหมือนเขาพยายามเขาเขาเรียกว่าเขาฝืนน่ะนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยโดนนะคะสวรรค์ลงโทษโดนฟ้าผ่ามาตึกพังทลายแล้วก็มีคนไหลลงมานั่นแหละดังนั้นเนี่ยอย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปในเรื่องของดวงดาวว่าพอดาวยูเรนัสนะคะเข้ามากุมกับ เข้ามากลุ่มกับลัคนาเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะต้องรู้จักปรับตัวและปรับเปลี่ยนนะคะอะไรที่ที่มันที่เราเห็นแล้วว่ามันไม่สามารถที่จะไปต่อได้เราก็ต้องยอม surrender นะดาวดวงนี้เข้ามาแล้วโดนดาวเสาร์อีกดังนั้นเขาจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องยอม surrender ต้องยอมแพ้บ้างต้องยอมปล่อยวางบ้างเราก็ต้องปล่อยนะคะเราไม่สามารถโฮโฮทุกสิ่งทุกอย่างไปกันในชีวิตเราได้นะคะดังนั้นจังหวะเวลานี้นะน่าจะมีในเรื่องของ เรื่องของแบบนี้เข้ามาชัดเจนมากเลยนะคะเพราะว่าไพ่ก็ขึ้นนะคะเอาล่ะทีนี้หลายๆคนนะคะ Justice ขึ้นมานะคะแล้วก็ The Devil แล้วก็ The Hierophant ด้วยหลายๆคนอาจจะมีโอกาสถามว่าแต่งงานได้ไหมเดือนนี้น่าจะมีโอกาสแต่งได้นะสำหรับหลายๆคนแล้วก็หลายๆคู่อาจจะมีโอกาสถึงฤกษ์ด้วยนะคะเพราะมีสิบดาบกับสิบไม้เท้าออกมานะคะถึงขั้นอาจจะถึงขั้นแต่งงานได้นะคะหรือถึงขั้นเลิกราได้ในเดือนนี้เพราะว่าดาวเสาร์เข้ามา square ถึงนะคะทีนี้เนี่ยต้องระวังให้ดีด้วยนะทีนี้เนี่ยนะคะพอ The Hierophant ขึ้นมาอย่างที่บอกไปแล้วพอดาวเสาร์เข้ามากุมดาวอาทิตย์นะคะหรือเข้ามากุมลัคเอ้ยเข้าดาวเสาร์เขาเข้ามาทำมุมถึง ดาวเสาร์เขาไปกุมกับดาวอาทิตย์นะคะเพราะดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนเรือนงานของเรานะในเดือนนี้นะคะเอ่อก็จะส่งผลให้หลายๆคนอาจจะมีโอกาสนะคะได้อย่างที่บอกไปอบรมนะคะไป training นะคะหรือศึกษาบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะมาพัฒนานะคะงานของเราอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นไปได้นะคะ เอาล่ะนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเดือนนี้นะคะ การเงินเราดีเนี่ยสี่เหรียญสิบเหรียญขึ้นมานะนะคะ ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเดือนนี้อย่างที่บอกการเงินโดดเด่นนะนะคะ จะมีเงินเข้ามาปุบปับแบบไม่คาดฝันเป็นไปได้นะคะหก หกถ้วยก็ขึ้นมาบอกแล้วนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสเจอเพื่อนเก่าคนเก่าๆมีโอกาสกลับมาโอกาสเก่าๆมีโอกาสกลับมาแน่นอนนะคะเพราะดาวพุธเข้าไปเดินถอยหลังในเดือนของงานด้วยนะคะ แต่เอาละนะคะเอ่อหลังจากหลังจากวันที่ สิบเก้าเนี่ยนะดาวอาทิตย์เนี่ยมันเขาจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะเวลาเอ่อช่วงจังหวะเวลาตั้งแต่หลังวันที่ สิบเก้าเนี่ยเราอาจจะต้องมีเรื่องที่อาจจะ ต้องเข้าไปจัดการสะสางนะคะ หรือต้องเข้าไปติดต่อสะสางเรื่องปัญหาของครอบครัวได้ด้วยสำหรับคนที่มีปัญหาครอบครัวเพราะว่าในปีนี้นะคะดาวเสาร์เข้ามาทำมุมถึงเรือนครอบครัวด้วยนะคะดังนั้นเป็นจังหวะที่เราจะต้อง balance ในเรื่องของครอบครัวกับเรื่องของงานให้ดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องปัญหาในเรื่องพวกนั้นเข้ามาด้วยนะเอาล่ะนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความรักนะคะมีเอ่อชาวธาตุไฟขึ้นมาหนึ่งใบนะเอาล่ะในเรื่องของความรักถามว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะมีคนเข้ามาไหมก็ต้องบอกว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าศุกร์กำลังจะเข้าไปกุมกับพลูโตนะคะ ดังนั้นเราจะมีความร้อนแรงเป็นพิเศษเนี่ยค่ะ เป็นไพ่ใบนี้เลยค่ะนะคะเพราะพลูโตมันคือ dark side เหมือนกันนะคะ เมื่อดาวประจำตัวเข้าไปกุมกับดาวพลูโตเนี่ยนะคะ มันอาจจะทำให้ตัวเราค่อนข้างมีเสน่ห์ค่อนข้างมากนะถามมีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแน่นอนนะ แต่ว่าพยายามดูให้ดีด้วยนะคะ บางคนเราอาจจะมีแฟนแล้วแต่ช่วงนี้เราร้อนแรงในเรื่องความรู้สึกเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะคิดอยากจะเล่นๆกับคนอื่น อย่างเงี้ยได้นะคะ ดังนั้นให้พยายามระวังตัวเองให้ดีนะ ถ้าเกิดใครที่มีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือดูให้ดีว่าคนที่เข้ามาเขามีแฟนหรือยังด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูความรักเพิ่มกันดีกว่าค่ะ โอเค ขอไพ่ความรักให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดนี้ค่ะ อืม ขอไพ่ความรักให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ว้าว อือหือ อือหือ เอาล่ะนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาสองใบนะคะ ใบแรกคือ A Blessing on Friendship นะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ดาวความรักเนี่ยนะ ดาวความรักคือดาวอังคารนะนะคะ อ่า ดาวอังคารเข้าไปอยู่ ดาวอังคารเข้ามาอยู่ในเดือนเราเองอะนะ เออ ในเดือนนี้ดาวอังคารดาวความรักเนี่ยเข้ามาอยู่ในเดือนเราเอง อย่างที่บอกว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะนะมีโอกาสนะคะที่จะเจอใครนะเข้ามาแบบปุบปับด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเขาก็มาทำมุมถึงเหมือนกันนะดาวอังคารในเดือนนี้นะคะ ดังนั้นมีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาแบบปุบปับ อาจจะเข้ามาในลักษณะของเพื่อนนะคะ หรือเพื่อนฝูงแนะนำหรือสังคมสังคมเพื่อนอย่างเงี้ยแนะนำเราเข้ามาให้เราได้รู้จักแบบนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ในจังหวะเวลานี้หลายๆคนนะใครนะคะที่เคยร้องขอไว้นะคะ ว่าอยากได้ความรักอยากได้คนรักอะไรเงี้ยพรคุณจะสำลิดผลแล้วล่ะในเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาแน่นอน โอเค เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะนี่ก็เป็นดวงนะคะของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะ สุดท้ายนี้แม่หมอฝากกดติดตามนะคะแล้วก็นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนโชคดีและสมหวังในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ